กูเลย
4v4 ครับ
ซับเลย
ในทีม 4-4
พ่อมึงตาย
พ่อมึงติตาย ใครได้คิวน้อยที่สุดผู้นั้น
ผู้นั้น
ผู้นั้นเลี้ยงขนม
ผู้นั้นจ่าย
ผู้นั้นจ่ายเลย มา มา
ผู้ละ 5 บาท
ไผยิงได้คิวน้อยกว่า ไผยิงได้คิวน้อยสุด
งู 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 ได้ค่ะ
เวฟ มึงต้องเอาไปแจกบักอยู่ในเกมนั่นเด้เวฟ 5 บาท บอกมัน เวฟบอกมันทำไม
เพื่อน เพื่อนครับ เอา บักได้สิเปิดไป เปิดไป
เปิดแล้ว อ้าว หัวไป
เพื่อนพ่อมึงตายยังอ่ะ
ใครได้คิวเยอะที่สุดคนนั้นได้เงิน 5 บาทนะ เดี๋ยว จุด จุด จุด
โอ้ย โดนเพชร
เดี๋ยวก่อน
มึงเจอแตก
กูแตกก่อนหมู่ กูลืมซื้อปืน
บ่ได้ซื้อเหมือนกัน
กูซื้อปืนมาผิด โอ้ ซื้อปืนมาผิด
ซื้อปืน ไม่ได้เรา
ใครได้คิวเยอะที่สุดคนนั้น
เป็นพยานนะ
เป็นพยานเลย ใครได้คิวเยอะน้อยกว่าเพื่อน คนนั้น 5 บาทเลย แจก 5 บาทเลย อีกหนึ่ง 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 สวย ด้านหลัง ด้านหลัง
อ๋อ
โอ้ย เฮ้ย เข้าหัวไปหนึ่ง สวย เข้าซ้ายเลย เข้าซ้ายเลย ออกซ้าย ออกซ้าย ระวังมันโดด มันก็ตาย มันก็ตายอยู่นี่ มันก็ตาย
สบู่บ่ คือบักเตอร์มันเล่น
มันชื่อว่าสบู่มันวะ ไป มันไปซุมหมู่มัน ไปซุมหมู่มันนะ มันซุมหมู่มันน่ะ ยิงหัว ยิงหัว สวย เฮ้ย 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 โดด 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 สวย มา มา จริงจัง จริงจังละ เกมนี้จริงจังละ เกมนี้จริงจังละ
เออ กูล้ม มันว่ามันยิงกู
เออ กูล้ม มันว่ามันยิงกู ไป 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 จริงจัง
กูโดด กูโดดเรียน
โอ้ กูนั่งขี้
กูเหนียว อารมณ์
เออ ล้ม <laughs> มึงสูใจเย็นบ่ แล้วไปใส่มันแล้วก็ว่า เออ ล้มว่าซั่น มา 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 จริงจัง จริงจัง มึงสู้นี่เล่นเป็นเล่นเปื่อย
มันตีพัง ว้าว
เฮ้ย เอาหัว เอาบักสบู่มันแกล้งกูอีกแล้ว
บ่ได้ ข้อยเยอะคิวหลายกว่ามึง ข้อยอยากให้เยอะ
ถึงบ้าน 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 นั่นละ กูบ่ได้พอคิวบ้าน เรียบร้อย เอาให้มันหมดซุคิว
เสียเงิน 5 บาทเตอเอ้ยเนาะ
หัวมึงเสียว่ะ
พ่อมันก็ว่าติ มาเด้อ 5 บาท
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้คิว คิวบ่ฮอด บ่ฮอด 10 โอ้ บ่แม่น
5 4
เออ คิวบ่ฮอด 5
คิวบ่ฮอด 5
แม่งเอ้ย กูได้คิวเดียว <laughs> มาผู้เดียวเลยบ่ จะได้ 4 คิวเนี่ยนะ ฮะ
ถ้าบ่ได้คิวหลายสุด จ่ายเงินเด้อ 10 บาท
กูก็ไม่ยอมตายกันเลย
เอาเด้อ บักได้คิวน้อย จ่าย 5 บาท บักได้คิวหลายจ่าย 10 บาท ผู้ละ 10 ผู้ละ 10
บ่ บักได้คิวน้อยนั่นล่ะ
เออ กูไม่ยอมแล้ว ยิงตาย
เฮ้ย อู้ เจ็บ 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 เจ็บใจที่เธอยิงเรา เดี๋ยวก่อน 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 อุ๊ย จ่อ
เจ็บจังที่ละควาย
ก็มาดิครับ เอา มันตัด มันกัดทางไหนวะเพื่อนวะ ล้มหนึ่ง ทางขวา ทางขวา
เออ อันนี้กูล้มอีหลี
ไอ้เต้าซุบเนี่ย
ซุบจังได๋หรอ เฮ้ย นั่น มันซุบบ่ได้
เอ็ง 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 เอ็ง
ถอยก่อน ถอยก่อน ปั๊มยาก่อน ปั๊มยาก่อน
ขี้กระปุก
มึงตายยังวะ มึงสลาใหญ่บักสะดา
เจ้าละ จะปิ้งยัง
นี่เข้าหัว
มึงแม่แล้วปวดมืออยู่
เฮ้ย เพื่อน ยิง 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 อันที่สามสุดแล้วเพื่อน ยิง
โอ้ย จังเลยค่ะ
เตอร์
ครับ
แล้วนี่มัน แล้วนี่มัน
กูก็ได้คิวเดียว จักว่าหันอีมันยิงกูยิงเข้าหัวแม่นบ่ ที่มันขึ้นว่ากูยิงได้แม่นเนาะ
มันยังบ่แตก
บ่แตกจังได๋ มันยังบ่ได้สู้บ่หันเลย อ้าว มันมีมันแม่นบ่นี่ มันมีมันบ่นี่ อ้าว มีแค่สองคนนี่
นี่หนึ่งอันมันล้มอยู่หลังเสานี่ มาเด้ มาเด้
เอ้า อีหยังวะ
แม่หมูเก็บสี
เดี๋ยวกูจมมันยีขาดใส่ก่อน
โอ้ เกียร์คา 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 เพียง
ขึ้นเทิง อย่าลงล่าง
โอ้ เกียร์คา เกียร์คา
เดี๋ยวลงไป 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 เดี๋ยวลงไป
โอ้ เกียร์คา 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 เพียง
เศร้าเลยมึงเนี่ย
โอ้ เกียร์คา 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 เพียง
โอ้ย กูบ่ได้บ่คิวเลยว่าหั่น อีหยังวะ มันคือจังเหลือตึกเดียว กูบ่ได้บ่ คิวเลยเด้
โอ้ เก่งคัก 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 พี่ ไม่ได้พูดเก่งคักเลย
อย่า อย่า บ่ได้คิวน้อยเด้ อย่าลืมเด้
เดี๋ยว อารุโตะ อารุโตะพัน
จริงจังนะ จริงจังนะ มา
อารุโตะ อารุโตะพัน
มึงอย่ามานำกูเด้อ กูสิออกซ้ายเด้อ มึงอย่ามานำกูเด้อ กูสิออกซ้าย หามาหมดทุกคนเลย
ดีดีดี แล้วก็มีหมวกแม่มือ เออ ไม่ได้คิดถึง
เจ็บนะ เจ็บนะ จอยว่านะ จอยว่านะ ได้มุมอยู่ ได้มุมอยู่ เอาว่าทางใต้แหม เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่ง ในบ้าน ในบ้านนี่ ล้ม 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 เอาลองล้ม สวย อุ้ย เหลือหนึ่งบ่ สวย ได้บ่ได้ ได้บ่ได้ 5 บาท 5 บาท 5 บาทมา กำลังจะได้เงิน 5 บาท ทุกคน 5 บาท บอกคนแพ้ คนแพ้
บอกว่าตาต่อไป
บอกคนแพ้
บอก
เอามา 5 บาท
ตาต่อไป
5 บาท
จะบอกว่าตาต่อไป
5 บาท
โอ้ my god มันได้คิวหลายจ่าย 10 บาทจ้อย
5 บาทเอามา
บ่ บักเสือมึงจ่าย
มึงก็ไปทวงเอาเตะละ มันอยู่ไสบุ ในกลุ่มนั่น มันอยู่ประเทศลาว มาอีกตาหนึ่ง เอาอีกตาหนึ่ง เอาตานี้เอาอีหลี 5 บาท 5 บาท ตานี้เอาอีหลี 5 บาทมา
โอ้ย เว็บ
เก็บพร้อมแน่หุ่น 5 บาท 5 บาท 5 บาท มา
กูใส่ผ้า
เดี๋ยว
กางเกงขาวนี่ มั่นคงอีหลีวะ ตายตลอด
ไผคิวน้อยผู้นั้น 5 บาทเด้อ สามคน โอ้ สองคน สองคนก็ 10 บาท
โอ้ย
ไม่อยู่ เกียมทุกคน เกียมทุกคน เอาหัวใจเรา มา มา มา
เอามือออกมาเบิ่ง
มา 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 อยู่ไสบุ เจ้าขวาหนึ่ง ออกขวาหนึ่ง อีคือ มันบ่ถือฮอดกู ให้เปิดใหม่ไหม
กูได้ยิน
ไอ้ มันไม่ใช่ เจ้าขวา เออ เดี๋ยวก่อน เอาหัวเราหนึ่ง อี บ่ลงมา ชุบก่อน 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 ชุบก่อน
จะบอกไปไหน
มึงอะละ มึงสิฟ้าวยิงไปไส นี่
กูว่าแล้ว กูแล้ว
บ่
กูสิตาย
มึงตาย กูบ่ได้ตาย
บักสบู่ บักสบู่
มึงตายบ่
แม่มึงบ่ได้มาอยู่
เอา
สองคิวเลย สองคิว
อยู่เว้ย อยู่เว้ย ตาย สบู่นั่นน่ะ มันแย่งกู กูยิงเข้าหัวแล้ว
เจอแล้วแม่ ข่อยบ่ได้ ข่อยได้สี่คิว
เว้ย เวลามันออกมาหั่น ผมเว้ย มันโผล่
บอกข่อยมันรู้สึกกูขึ้นมามั้ง
ดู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  เอาไหม เอาไหม
มาไปถือของกันเดี๋ยว แป๊บนึง
เอาไปอะไรกิน
เดี๋ยวมาเด้อ เดี๋ยวจากใต้มาก่อนหมู่เลย อีกคือมาแล้วลูกนึงว่าไง ใจเย็น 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 เฮ้ย เรามากิน
นั่นกูว่าบอสกูดูแบบ
เก็บ เก็บ เฮ้ย เว็บ เว็บ
เว็บ เว็บ เว็บ
อีมียิงมัน กูยิงทะลุได้บ่ เต้ ไปห้องหันไอเลยบ่ เห็นบ่ นั่น นั่น เดี๋ยวยิงก่อน ยิงก่อน เว็บ
เว็บ โอ้ย พี่มึงนี่แม่
ยิงมันก่อนนะ โอ้ มันเสียวคิวเองว่ะ
เออ มึง
อันนี้เป็นหยัง โดนยิงเด้อ
โอ้โห
โดนยิงก็บ่โดนยิงอยู่
แล้วเว้ย แล้วเว้ย
โอ้ย แล้ว ให้เขาตายมึงบ่ มา เตอ เตอ กูมีแฟนแล้วเตอ กูสิอ้อมหลัง
บักควาย อ๋อ
มา มา มา
ลองเด็ด
มีแฟนเหรอ ไอ้ บ่ต้องซุบ บ่ต้องซุบ
ตีมันล้มอยู่ บอกกู บอกกู เพื่อน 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 ตีมันล้มอย่าง เพื่อน เพื่อน
101 น่ะ ไอ้ 101 น่ะ ไอ้ 101 น่ะ
อะไรมันสิ แบตมันไม่เต็ม มันเลยตั้ง มันเลยตั้ง มันเลยตั้ง
อีมียิงไงนะ
เออ
นั่นแหละ เพื่อน เพื่อน มันมาแล้วเพื่อน
เอาคิวหนึ่งกูตายเอา ที่หนึ่งกูตาย บ่แม่นอีนี่
เรียบร้อย
ที่อันนั้นนั่นเพื่อนพาอันนั้น
มันบ่ได้ซื้ออีนี่ มันซื้ออีห่านี่
มาใส่กว่าบ่ มึงใส่
แม่ใส่กว่า
มึงเล่นมาดิเหรอบ่เฟซ มึงเล่นแบบมาดิ
อุ้ย ไม่ตายว่ะ
ตั้นพ่อเด้
กูไปละ
ตั้นตายของแท้เด้
อุ้ย สองคนยิงกู เพื่อน ด้านหลังเพื่อน ด้านหลัง ด้านหลังเพื่อน
อย่าเอาไปเฮ็ด
โอ้ยเว้ย ปิดไมค์
เต้าหมอบ่ ไผเรียนไอ้เต้าบ่
ตั้งใจเล่น ตั้งใจเล่น เอาดีๆ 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 เลื่อนเลยวะ เอาดีๆ เด้อ ไผเล่น ไผถนัดปืนหยัง เอาปืนนั้นเด้อ แบบถนัดอีหลีเลยเด้ ปืนที่ถนัดอีหลีเด้อเตอ ปืนระยะสั้นแหม ตัวนั้นก็ได้อยู่ ตัวนั้นได้อยู่ มันเร็วอยู่ตัวนั้นครับ เพื่อนเล่นจริงจังเลย เพื่อนเล่นจริงจัง
เบิด เอาหัวตากูมา
หมู่ออกซ้าย โอ้ หมู่ลงใต้แล้ว หมู่ลงใต้แล้ว มันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว สองบัก สองบัก
เตอ มันแตก
มันลงไปใต้หนึ่ง เหลือบักหนึ่งอยู่เทิงนี่
วีได้อีก
โยนระเบิดแล้ว มันโยนระเบิดแล้ว เฮ้ย นี่ อีมียิงแม่เว็บมากินแม่ มันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมา โตโคตรแรงโคตรเร็ว เอ๊ะ นี่ นี่ ปืนพก ปืนพก เอา
เอาอยู่นี่ ข้อยยังบ่โว้
อีมียิง นี่ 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 เดี๋ยวแจ้งแบน แจ้งแบน แจ้งแบน แจ้งกูก่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ล็อกหัวบ่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาปืนที่แบบเล่นแบบเป็นสุดๆ เลยเด้ โอ้ย สันดาน เอาดีๆ เอาดีๆ เด้อ ลองเล่นดีๆ มันมา จังเลย จริงจังเลย โปรบ่นี่ ปืนแก๊ปนี่แหม บ่หันมีหมวกบ่ มึงใส่หมวกบ่เว็บ
บ่ ใส่หมวก ใส่หมวก
ใส่สอง
มันมีหมวกสองตัว ใส่หมวกสาม
กูถามซื่อ อีหยังวะ มันก็ยังยิง มันก็เกินไปดอก ปืนพก
เด้อ สไนกูมาแล้วเด้อ
ใจเย็น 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 ออกซ้าย ออกซ้าย ออกซ้ายมาเลย เดี๋ยวมันออกซ้าย มันออกซ้าย มันออกซ้าย เฮ้ย อยู่ไสอะ เฮ้ย กำแพง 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 อยู่ในกำแพง นี่ มาจากไสเลยเจ๊ เฮ้ย
อะไรอีก
มันแหละ นั่น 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 เตอ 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 ได้เตอ เฮ้ย เตอ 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 อีมียิงหรอบ่ เตอยิงก็คือกันเนาะ เตอเนาะ บ่ล้ม สวย
ก็ยิงหัวบ่แตก
ไปเบิ่ง ไปหมู่ก่อน เฮ้ย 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 ใจเย็น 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 ใครได้คิวแล้ว เอาไปเลยวะ นี่ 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 เก็บใส่ยิง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่
ยังบ่ล้ม ยังบ่ล้ม ล้มแล้วบ่ เฮ้ย หมู่มัน ส่องไฟ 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 เก็บ เข้าไปเลย ไปเลย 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 ยิง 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 เฮ้ย ระวังมันสิโดดมา ทางซ้าย นี่ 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 ยิง ยิง เฮ้ย อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง เฮ้ย อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง เฮ้ย คือบ่ตายวะ หมู่ยิง หมู่ หมู่
เลือดกูแตก
เลือดโคตรถึก
เลือด เอาเลือด
เลือดโคตรถึกอ่ะ
มันมีลูกซองใส่หลายนัดบ่แตก
เลือดแม่งโคตรถึก เอากูอีกแล้วเกมนี้
ก็กูก็แตก กูบ่ทันเลยเว้ย บ่สองแล้ว บ่ใส่บ่สามแล้ว
ให้มีไอ้บอลเนี่ย
มีสาม มีสาม
ขอลูกหนึ่งเนี่ย บ่ได้ก็ได้ ขอบคุณ กินมื้อสองคนกูได้สี่ลูกแล้ว สามหนึ่งละ
มันไปเขาบอกมึงก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อีใด อีใด
กดตีนมาก่อน กดตีนมาก่อน มันมาเร็วแฮง มึงเอาเว็บ กูถอยก่อนละ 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 เดี๋ยวกูได้ เฮ้ย
ไหนวะ
โอ้ย ส่องสโคปเป็นหยังวะผู้ชายน่ะ มาพี่ พี่ ออกมาทางนอก ออกมาทางนอก มันกูมือ มันกูมืออยู่ ออกมา เฮ้ย
โอ้ย
อีหยังวะ ล้มสอง
บาดมาเร็วแฮงเนาะ
บ่ อีนี่คือหยังนี่ ล้มสองนี่
กูขอบ่จ่ายได้บ่วะ กูหัวจะได้กูก็บ่ได้คิว
บ่ มันคือล้มสองนี่ เอา
มึงได้ซ้ำ
เดี๋ยวก่อน
ซ้ำกูแล้ว
มึงเบิ่งก่อน มันคือล้มสองว่าหั่น มันยิงผู้เดียวแม่นบ่ อีหยัง บักเตอร์ โอ้ บักเวฟ บักเวฟ
จักระเบิดมาแต่ทางไหน
มึงอยู่กูเนาะ บักเวฟเนาะ เออ ทะลุมาเลย
บัดนี้
เฮ้ย ไปเบิ่ง ไปเบิ่งมา เฮ้ย ล้ม ซ้ำ ซ้ำศพ ซ้ำศพ
เพื่อนช่วยหน่อย
ซ้ำศพ ซ้ำศพ
เพื่อนหน่อย
โอ้โห แพ้แล้ว เขาแพ้แล้ว เขาแพ้แล้ว โคตรโหด เลือดโคตรถึก จบครับพี่น้อง ดูแค่นี้ครับ ดูโปรไม่โปรคิดเอาครับ